ใบเตยครับสุดยอดสมุนไพรสารพัดประโยชน์ดีต่อใจและดีต่อสุขภาพใบเตยครับพืชชนิด สีเขียวใบเข้มมีลักษณะเป็นพุ่มกอใบเรียวยาวครับสามารถนำมาใช้ในการทำอาหารทั้งคาวและหวานนอกจากนี้ครับยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกมากมายรวมถึงช่วยดูแลสุขภาพอีกด้วยครับผม สวัสดีครับผมโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ฟังคลิปนี้จนจบครับคุณจะรู้ว่า ใบเตยสุดยอดสมุนไพรนะครับสารพัดประโยชน์ดีต่อใจดีต่อสุขภาพก่อนอื่นครับก็ฝากกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักรวมถึงการดูแลสุขภาพกันนะครับผมทั้งทางเฟซทาง YouTube รวมถึงทาง TikTok ด้วยนะครับผม 1 ครับโรคเบาหวานครับเมื่อระดับน้ำตาลนะครับในเลือดสูงขึ้นอาจทำให้อาการของโรคเบาหวานนะครับมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะครับการรักษาโรคเบาหวานครับจะใช้ครับใบเตยหั่นตากแดดให้แห้งสนิทและนำครับมาชงเป็นชาดื่มอย่างน้อยครับ1เดือนหรือครับอาจจะใช้ทั้งใบและก็รากต้มรวมกัน1กำมือดื่มเช้าเย็นก็สามารถนะครับบรรเทาโรคเบาหวานได้นั่นเองครับผม 2ครับเพิ่มความสดชื่นครับด้วยอากาศครับที่ร้อนมากขึ้นจงส่งผลครับกระทบต่อร่างกายของเราหลายด้านไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิร่างกายของเราที่สูงขึ้นรวมถึงครับความเครียดอารมณ์ที่หงุดหงิดครับการดื่มน้ำครับใบเตยครับสามารถช่วยบรรเทาความเครียดของร่างกายของเราช่วยลดอุณหภูมิและความกังวลรวมถึงครับอัตราการเต้นของหัวใจให้อยู่ในเกณฑ์ปกติส่งผลให้เราสดชื่นผ่อนคลายและก็ช่วยทำให้ใจของเราเย็นลงได้ครับเพราะว่าความเครียดก็จะส่งผลต่อสุขภาพของเราได้นะครับผม 3บำรุงหัวใจครับความดันโลหิตใบเตยครับเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการบำรุงหัวใจและหลอดเลือดคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงสามารถต้มน้ำใบเตยใส่ดอกเก๊กฮวยเข้าไปด้วยได้ครับไว้ดื่มเช้าเย็นเพื่อช่วยนะครับปรับระดับความดันโลหิตของเราให้อยู่ในเกณฑ์ปกติแถมดีต่อหัวใจรวมถึงสุขภาพร่างกายของเราได้อีกด้วยนะครับทุกคน 4 ครับแก้กระหายครับการที่เรารับประทานอาหารรสจัดเช่นหวานจัดเค็มจัดหรือเผ็ดมากเกินไปครับก็ส่งผลครับให้เรามีอาการคอแห้งหรือกระหายน้ำมากกว่าปกติครับการดื่มน้ำใบเตยครับสามารถช่วยแก้อาการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีครับหากนะครับต้องการครับแก้อาการให้ไวขึ้นครับควรดื่มน้ำใบเตยแบบรสชาติธรรมชาติคือไม่ใส่น้ำตาลก็จะช่วยนะครับบรรเทาอาการคอแห้งได้เร็วกว่าการดื่มน้ำใบเตยที่มีรสหวานนั่นเองครับผม 5 ครับบำรุงประสาทครับการดื่มน้ำใบเตยวันละ2แก้วเช้าและกลางวันจะช่วยให้ร่างกายของเรา จากการอ่อนเพลียให้หายไปครับเนื่องจากใบเตยมีฤทธิ์บำรุงกำลังและระบบประสาทครับทำให้รู้สึกผ่อนคลายเหมือนเป็นการได้พักผ่อนที่ดีครับให้ดื่มหลังจากการที่เรากินอาหารเที่ยงก่อนเริ่มทำงานก็ทำให้เรากระปรี้กระเปร่าขึ้นได้นั่นเองนะครับทุกๆคน 6 ช่วยลดน้ำตาลในเลือดแน่นอนครับใบเตยเป็นพืชที่ปราศจากน้ำตาลและการดื่มชาใบเตยสามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ครับซึ่งครับเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานครับสามารถครับนำไปชงดื่มได้ทุกวันครับโดยการที่เราจะนำไปชงครับควรนำใบเตยครับหั่นเป็นชิ้นๆและตากแดดจนแห้งครับจากนั้นครับสามารถนำไปชงกับน้ำร้อนเป็นชาครับดื่มต่อเนื่องครับประมาณ1เดือนจะช่วยครับให้ครับระดับน้ำตาลในเลือดของทุกๆคนลดลงได้ครับผม ข้อควรระวังในการกินใบเตยครับใบเตยครับไม่เหมาะกับคนที่เป็นไตเสื่อมไม่ว่าจะเป็นโรคไตเรื้อรังหรือโรคไตแบบเฉียบพลันก็ตามครับรวมไปถึงครับคนที่เป็นโรคเบาหวานครับที่มีภาวะแทรกซ้อนก็คือเป็นไตไปด้วยหากต้องการกินน้ำใบเตยต้องได้รับคำแนะนำครับจากแพทย์รวมถึงคนนะครับที่เป็นไตต้องจำกัดปริมาณน้ำครับไปน้ำใบเตยจึงไม่เหมาะสมกับคนที่เป็นโรคไตนะครับ เพราะว่าจริงๆน้ำใบเตยครับมีประโยชน์ครับแต่เราก็ต้องเลือกทานให้เหมาะสมครับและก็ควรอย่าใส่น้ำตาลมากจนเกินไปเพราะว่าแทนที่เราละครับจะได้คุณค่าประโยชน์ของใบเตยครับแต่อาจจะทำให้ปริมาณน้ำตาลที่เยอะมากจนเกินไปนั่นเองถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่ได้พลาดความรู้วิดีโอเพื่อจะไม่ได้พลาดความรู้ดีกันนะครับแล้วมาเจอกันใหม่กับช่องโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ถ้าใครนะครับมีปัญหา ก็พิมพ์ใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมโค้ชโจจะมาตอบให้กับทุกๆคนครับผม แล้วใครนะครับผมที่อยากดูแลสุขภาพแต่ไม่รู้จะดูแลสุขภาพแบบไหนครับผมขอแนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ที่มีสูตรถึง100สูตรกันเลยครับมีสูตรป้องกันมะเร็งความดันเบาหวานโรคหัวใจบำรุงเลือดดูแลสายตาและดูแลทุกส่วนของร่างกายขับสารพิษออกจากร่างกายด้วยการปั่นน้ำผักผลไม้ครับรวมถึงดูแลผิวพรรณครับก็ยังมีสูตรลดความอ้วนสูตรต่างๆครับที่แนะนำสำหรับมือใหม่ที่อยากจะปั่นน้ำผักผลไม้ครับจนสามารถเอาไปปั่นดื่มได้แบบง่ายๆครับดูแลภายในแล้วครับเมื่อภายในดีแล้วครับภายนอกก็ต้องดูแลเช่นกันครับก็คือผิวพรรณของเรายิ่งเราอายุมากเท่าไหร่ครับความเหี่ยวย่นก็จะเริ่มมาครับเราจึงจำเป็นต้องดูแลด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวของเราครับผมขอแนะนำครับชุดหน้าใส มีมาทั้งสบู่และครีมครับสบู่จะเป็นสูตรลดฝ้าหน้าเด้งส่วนครีมก็จะเป็นปรับสภาพผิวให้ใสครับใครเป็นฝ้าก็ใช้ชุดนี้ได้ครับที่ผมใช้ตอนที่หน้าโดนไฟครับผมก็ใช้ชุดนี้ดูแลผิวพรรณทำให้หน้าของผมหายด้วยการใช้ชุดหน้าใสนี้ครับปลอดภัยได้เลยครับรวมถึงการปั่นน้ำผักผลไม้ทั้งภายในดีภายนอกดีครับถ้าเกิดใครสนใจครับก็กดสั่งได้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคน